สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมช่องเสี่ยบอยสุพรรณนะครับ วันนี้พามาดู เจ้าพรกินรีนะครับลงซ่องคันเลยนะ โอ้ ซ่องคันนี้แป๊บเดียวนะครับ ดูครับพี่น้อง โอ้ เกี่ยวซ่องคันนี้เย็นๆนะครับประมาณ5 โมงนะ หรือ 17 นาฬิกานะครับ เกี่ยวอยู่ที่ ไซน้อยนะครับ โอ้ คันนี้จะช้าหน่อยครับเป็นข้าวล้มนะครับก็จะมีจอดรอกันนิดหน่อยนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับ วันนี้มาท่ายไก่อยู่นะครับ แถวนนทบุรีนะ เป็นข้าวลมนะครับลมแบบ ลมพื้นเลยนะนอนเลยนะครับ โอ้ยมีนู่ด้วยพี่น้องเอ้ย ก็เครื่องก็น่าจะเป็นเครื่องฮีโน่นะครับส่วนมาก น่าจะเป็น JO84 นะครับ อายุอานามก็น่าจะไล่ปีนะครับแต่คันล่างน่าจะเป็นคันรุ่นใหม่นะครับคันนี้ก็น่าจะไล่ปีแล้วแหละ โอ้ แรงเว้ย เป็นตัวเดินน่าจะเป็นไฮดานะครับ โอ้ใส่ตัวกระจายฟางทุกคันนะ โอ้คันนี้มีเต้ยนะครับ เดี๋ยวไปดูคันนี้ก่อนนะงั้น โอ้ ตามตีดูพี่น้อง โอ้ นู่นะ นู่เยอะนู่เยอะ เท้าลมไปเรื่อยๆพี่น้องเท้ามันหน้านะ เท้าหน้าสุดๆเลยครับ โอ้ไข่โดนเข้ามานะ เจอข้าวลมแบบนี้หน้านะครับโอ้ไปยากครับ เป็นตัวเดินไฮดาทั้งสองคันเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่กว่านะ อันนี้เป็น2012นะครับเขียนไว้ที่ข้างรถนะครับ เป็นเลดมิลเลอร์ทั้งคันนะ <coughs> ว้าย โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ตามตัวกันไป คนตีนู่ก็ตีตามนะครับ นู่เยอะด้วย ยังไงก็ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับเสี่ยบอยสุพรรณนะ โอ้คันล่างนี้มันจะไปดีนะครับ คันหน้าเก็บข้าวล้ม นั้นๆไปก่อน ก็เมื่อคืนนี้ทาง แถวนี้นะครับแถว ไซน้อยแถวสุพรรณฝนตก ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ลมค่อนข้างจะแรงนะก็ทำให้ข้าวล้มแล้วก็เจ้าของนาก็ต้องรีบเกี่ยวนะครับ จากที่ดูในข้าวก็ยังเคี่ยวอยู่นะครับยังไม่ค่อยเรื่องเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดตกมาซ้ำนี่เรียบร้อย เกี่ยวตามตูดกันครับเข้าลมมันจะดันไม่ได้นะก็ต้องค่อยๆไปกันครับ โอ้ยละอองเยอะพี่น้องเอ้ย เต็มตัวผมแล้ว ฝุ่นฟงนี้ไม่ใช่เลยนะครับก็เป็นกระจายฟางนะมันก็เลยแบบละอองมันก็เลยปลิวไปทั่วครับ นะก็จะน่าจะมีวิ่งตัวเปล่าตัวนึงนะ เดี๋ยวซ่องกันนี้เข้าใจกันครับ งานก็เดินไวครับ ว้าอันนั้นไปนู้นแล้วนะ น่าจะเป็นเครื่องพวก J2 นะผมถ้าเดาๆนะครับก็น่าจะประมาณ J2 นะส่วนมากก็จะต้อง35นะครับ เป็นเครื่อง Hino JO84 เนี่ยครับ ปั๊มก็น่าจะเป็นพวกอีตันนะ คันโน้นก็ไปใส่ตรงนู้นนะ ดักหน้าไว้แบ่งครึ่งกันนะครับ โอ้คันนั้นก็ไปนู้นนะ แต่ยังไม่เจอนู่นนะ เมื่อกี้เจอตอนแรกๆเจอไปตัวแล้วก็อย่างตอนนี้ยังไม่เจออีกเลยนะ ตอนนี้นู่เป็นราคานะครับโอ้โลหนึ่งนี่ต้อง100นะ200 300นะ อ๋อคันโน้นก็น่าจะจบงานนะ โอ้ อ๋อ โอ้ไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้เข็นลงจากรถเกี่ยวนะครับไปเอา รถเข็นขาวนะ10 ล้อมาเข็นขาวอีกโอ้โห ทำไล่หน้าที่นะครับทีมงานนี้ โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ ว้าสุดยอดเลยเว้ยปล่อยใส่กันแล้วคันนี้ โอ้ เทอร์โบดังทุกคันนะพี่น้อง แม่มีปู้มีเป้าทุกคันนะ โอเคครับพี่น้องเจอกันคลิปใหม่ครับ